อ่ะครับผมสวัสดีครับ อ่ะตอนนี้ก็พบกับผมนะฮะช่องของผมนะฮะในช่วงของ Index ของ Unboxing นะฮะอืม อันนี้ก็ จะ Unboxing Air Filter นะฮะก็คือกรองอากาศนั่นเองนะฮะอันนี้ของ Exciter นะฮะตรงรุ่นนะฮะเอ่อมันเป็น ตัว ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะหรือ เอ็ม เอ็กซ์ King นะฮะ แล้วก็ Y วาย สิบห้า แซด อาร์ ก็คือตัวเดียวตัว Exciter บ้านเรานั่นแหละฮะ ทีนี้ เอามาใส่ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะฮะตัวใหม่ล่าสุดตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ โอเคเขาเคลมว่าใส่ได้นะฮะ ก็ รายละเอียดก็ ประมาณนี้ รู้แต่คำว่าเป็น sponge นะฮะแค่นั้นเองนะฮะก็วัสดุเป็น sponge นะฮะ เอ่อ user เอ่ออะไรเงี้ยก็คือง่ายต่อการติดตั้งนู่นนี่นั่นต่างๆนานานะฮะอืมเป็น Air โฟร์ นะฮะก็เพื่อนๆก็ลองดูหาข้อมูลเอาเองนะฮะก็ เขาก็ว่า ใส่แล้วมันดีกว่าเดิมนั่นเองนะฮะอืมก็ผมไม่สาธยายมากดีกว่าไอ้ข้อมูลนะฮะอืมเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรนะฮะเป็น user ใช้อย่างเดียวนะฮะอืม ใครมีความรู้อะไรเพิ่มเติมก็ เอ่อเพิ่มเติมได้นะฮะอืมใส่แล้วเผื่อบางคนอาจจะบอกว่าใส่แล้วไม่แรงนู่นนี่นั่นก็ก็แล้วแต่นะฮะแต่ผมแต่ผมมีตรรกะผม mindset ของผมสไตล์ของผมอยู่นะฮะอืมผมก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูนะฮะอืม นะครับอ่าก็จะเป็น มันก็จะบอกนะฮะอืม ถอดได้นะฮะอืมถอดได้นะฮะ สิบมิลฟิลเตอร์อันนี้ผมไม่รู้ห้ามิลฟิลเตอร์นะฮะอืมก็คือคงจะเป็นความเข้มของความถี่ของตารางเขานั่นเองนะฮะอืมแค่นั้นแหละฮะอืม นะครับแล้วก็เขาก็เคลมว่า มัน ถอดล้างได้นะฮะก็จะมีหลากหลายนะ Air ลง Air Lock นู่นนี่นั่นต่างๆนานานะฮะ เอ็น แม็ก ก็มีนะ อืมนะฮะ พี ซี เอ็กซ์ ก็มีนะฮะก็เลือกเอาครับตาม type นะฮะนะครับของเรามัน type นี้ฮะ ตัวเก่าตัวใหม่ใช้ด้วยกันได้นะฮะครับผมก็ประมาณนั้นรู้แค่นั้นพอนะอืม นะครับก็สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์แท้จากศูนย์นะฮะสวยดีนะฮะ โลโก้สวยดีนะผมชอบนะ โลโก้ Uma นะฮะอ่ะมาดูที่ตัวมันนะสีม่วงสวยดี คือเด่นเลยอ่ะ คือจับ <laughs> เห็นก็ปุ๊บก็เป็นของแต่งเลยนะโอ้เห็นไหม ถอดออกได้ด้วยเห็นไหมลองถอดออกสิ อ่ะถอดออกให้ดูฮะ หักเปล่าวะ ไม่หักนะฮะ ยืดหยุ่นได้นะฮะ นี่เลย ผมไม่รู้นะว่าไอ้สองชิ้นเนี่ยมัน มัน มันบางหนาเท่ากันหรือเปล่าแต่ก็น่าจะเท่ากันนะฮะแค่นี้ส่องเห็นไฟเปล่า โอ้โหส่องเห็นไฟเนี่ยเห็นนะ อ่าแสดงว่าทีนี้สองอันเห็นไฟไหมสองสองอันทับกันสองอัน ก็ยังเห็นนะฮะเพื่อนๆนะฮะก็แสดงว่ามันมันค่อนข้าง flow นะฮะค่อนข้าง flow นะฮะ ก็ค่อนข้างถ่ายเท ได้ดีนะฮะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีตะแกรงด้วยนะฮะตะแกรงก็ถอดล้างได้นะฮะอู้ตะแกรงเป็นสแตนเลสด้วย บางๆนะฮะ ค่อนข้างคมนะฮะเพื่อนๆนะ ประมาณนั้นประกอบปุ๊บ ใส่เข้าไป เดี๋ยวผมก็จะใส่แล้วฮะ เร็วๆนี้แหละครับ นะฮะ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะฮะว่า เอ้ย มันน่าใช้อ่ะใครจะแต่งสไตล์ผมใครชอบสไตล์ผมก็ก็แต่งตามได้นะฮะผมไม่ก็ไม่ได้ไม่ได้นั่นอะไรนะฮะก็ซื้อมาเหมือนกันนะฮะไม่ได้มีใครเขาให้เหมือนกัน ฉะนั้นแล้วว่าผมไม่ได้นะ <laughs> ถ้าผมเป็นร้านค้าแล้วผมบอกว่ามันดีก็ ก็ว่าไปอย่างนะฮะแต่ผมซื้อของผมเองนะฮะมีแชทเข้ามาว่าผมนิดๆหน่อยๆก็ก็แล้วแต่ฮะนานาจิตตังเนาะนะฮะใครจะเปลือยกองดูดสดก็ว่าไปนะฮะผมคงไม่เอาฮะ อ่าโอเคผมเลิกนานแล้วฮะไอ้เปลือยกองดูดสดนะฮะอืม ตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆอะฮะ อ่ะโอเคถ้างั้นแล้วเอ่อคลิปสั้นๆนะฮะสี่นาทีห้านาทีนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ใส่ Exciter นะฮะเพื่อนๆก็ลองหาซื้อหาอะไรใน Shopee Lazada นู่นนี่นั่นก็ลองหาดูนะฮะอืมก็คลิปนี้ ประโยชน์น้อยนิดนะฮะแต่ก็เพื่อนเพื่อนจะได้รู้ว่าเออมันใส่ได้นั่นเองนะฮะอ่ะโอเคถ้างั้นแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ